คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาดูแนวทางหวยมาเลวันที่สองเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะมาดูผลของงวดวันที่สามสิบเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนาะมาเลออกเจ็ด สองห้านะคะ เจ็ดสองห้าเนาะแล้วก็สี่หนึ่งนะคะ สองห้าเข้าตรงๆนะคะ ตัวที่ต้อมเน้นให้ค่ะเพื่อนๆเด่นสองท่านไหนที่รูดสองก็เข้านะคะ เนาะ ตรงๆเลยนะคะตัวเน้นส่วนสองตัวล่างไม่เข้าค่ะเพื่อนๆเรามาดูกันต่อของวันที่สองเดือนมิถุนายนนะคะเลขในตารางเนาะมีเลขสอง สี่ หก เก้า สามเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆเด่น เก้ากับสามนะคะ เลขเก้านะคะทุกคนเลขเก้ามีเก้าหนึ่งค่ะเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้านะคะเลขสามจะมีสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขหกนะคะ มีหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้านะคะส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้องชอบนะคะ ชอบส่วนตัวค่ะ ท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้นะคะต้อมยังตามตัวเดิมนะคะเพื่อนๆหนึ่งสี่นะคะ สี่สอง ห้าหนึ่งนะคะและตัวสุดท้ายเนาะเก้าหกนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ซื้อตามได้เนาะ ส่วนสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลขเก้ารูดเลขสามค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่สูตรวัดดวงค่ะเพื่อนๆต้อมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเลขกำลังวันนะคะหวยมาเล่ออกวันพุธค่ะเพื่อนๆชอบตัวไหนรักตัวไหนก็นำไปซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยวต้องเน้นให้ก่อนนะคะต้องเน้น เก้าหนึ่งนะคะเก้าสี่ สามห้านะคะ หก สี่ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆสี่ สองเนาะต้อมเน้นให้ห้าชุดค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย